นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีให้การต้อนรับพลตรีทักษิณสิริสิงห์ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์สถาบันวิชาการป้องกันประเทศในโอกาสนำคณะข้าราชการและนักศึกษาหลักสูตรนักยุทธศาสตร์รุ่นที่ 16 จำนวน 66 คน ซึ่งประกอบด้วยข้าราชการทหาร รัฐวิสาหกิจ และพลเรือน เดินทางมาศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี โดยมีพันเอกธนาวีวิชาชัย รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนำหัวหน้าส่วนราชการและเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะ โอกาสนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้บรรยายสรุปเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดด้านความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจ รวมถึงแผนเตรียมพร้อมรองรับการพัฒนาจังหวัดในการเชื่อมโยงรถไฟลาวจีน ในการเชื่อมโยงภูมิภาคและนิคมอุตสาหกรรม สำหรับการเดินทางมาศึกษาดูงานและศึกษาภูมิประเทศในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ มีกำหนดเดินทางดูงานและศึกษาภูมิประเทศ กรุงเทพ นครราชสีมา อุดรธานี หนองคาย ขอนแก่น กรุงเทพ ระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 มีนาคม 2566 ค่ะ
เป็นผมอุปถัมภ์ในการมีได้บรรจุแผนงานโครงการในแผนพัฒนาจังหวัดอุดรธานีปีพุทธศักราชขับเคลื่อนไปได้
ในพื้นที่เกษตรก่อให้เกิดความร้อนในห้วงฤดูแล้ง ส่วนสภาพอากาศโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ด้านสาธารณภัยอยู่ในระดับด้านยาเสพติด ภัยคุกคามด้านมวลชน และภัยคุกคามด้านสาธารณภัย